สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วพี่น้องจ้า พบกับช่องพร Channel เลยพี่น้อง อันมื้อนี้พี่น้องกับวันหยุดจ้ะก็มีเวลาได้เฮ็ดอยากให้กินนะพี่น้องเนาะ อันก็โทษด้วยพี่น้องเด้ออยากให้ตั้งกล้องก็เลยอยากให้โฟกัสที่ไอ้กับข้าวนะพี่น้องเนาะ อันมื้อนี้พรก็สิมาต้มก๋วยจั๊บพี่น้อง อันก๋วยจั๊บนี่เป็น ที่เป็นซองพี่น้อง พี่น้องเคยเห็นบ่จ้ะ ต้มจั๊บอุบลเด้อพี่น้องเด้อ อันมันง่ายดีพี่น้อง ซื้ออยู่ตามตลาดกะ กะที่แบบบ่มียี่ห้อกะมันเส้นมันมันอืดไว้พี่น้อง ก็เลยเอายี่ห้อนี้จ้ะ อันห่อละสามสิบห้าบาทสามห่อร้อยเด้อพี่น้อง ที่พรเคยเคยเอาไปขายอันนี้พรก็เคยขายมาก่อนนะพี่น้อง ขายในโรงงาน มันก็ สิมีเครื่องปรุงมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อมันง่าย มีเครื่องปรุงอยู่ในอยู่ในซองพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นผง ผงปรุงเด้อพี่น้อง เป็นรสดีก็ว่าก็ว่าได้พี่น้องเพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะ นี่ก็พริกพริกนี่เผ็ดแห้งเลยพี่น้องเด้อ ก็สิมี มีหอมเจียวสิพี่น้องหอมเจียวมันเป็นใส่ มาในซองเลยพี่น้องเนาะ เส้นเพิ่นก็สิใส่มันยังสิพี่น้อง นี่จ้ะเส้น สำเร็จรูปมาเลยพี่น้องง่ายดีจ้ะ อันนี้ก็ เป็นเมนูง่ายๆนะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิอันหมูยอเด้อพี่น้องใส่หมูยอ อันนี้ซี่โครงหมูเด้อพี่น้องเด้ออันตัวนี้พร พรเอาไปตุ๋นต้มมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เส้น อันนี้ล้างเด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดบ่ล้างมันก็สิไอ มันก็สิเข้มข้นแน่พี่น้องเส้น ว่าเพิ่นโรยแป้งมาเนาะพี่น้องเนาะเป็นเส้นสดเด้อพี่น้อง แต่ก็เป็นต้นหอมผักชีที่ซอยไว้นะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งขั้นตอนการ ต้มเลยเด้อพี่น้องเด้อง่ายๆจ้ะเป็นเมนูง่ายๆเนาะจ้ะ